ได้เวลาเปิดบันทึกการเดินทางหน้าใหม่ไปกับเรา เมืองที่ได้ฉายาว่าเมืองหลวงแห่งอาร์กติก เป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็พากันไปเยี่ยมชมความน่ารักของสุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ สัมผัสประสบการณ์การนั่งสุนัขฮัสกี้ลากเลื่อนตะลุยหิมะ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมให้อาหารกวางเรนเดียร์ แล้วก็ไปชมเรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์รุ่นแรก ต่อด้วยการไปเปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการล่าแสงเหนือ ตาม jubjibตระเวนเที่ยวมาด้วยกันนะคะ กับการตะลุยเที่ยวรัสเซีย อี พี หนึ่ง เมืองมูมัน เริ่มต้นการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ออกเดินทางสู่สนามบินมัสกัตประเทศโอมาน รอบนี้เราจะบินโดยสายการบินโอมานแอร์ ใช้เวลาบินประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เมื่อเราเดินทางถึงสนามบินมัสกัตประเทศโอมานนะคะ แล้วเราก็จะต้องรอต่อเครื่องค่ะ เพื่อเดินทางสู่เมืองมอสโกประเทศรัสเซีย หลังจากต่อเครื่องนะคะ เราก็จะออกเดินทางสู่สนามบินเซเลเมเตโวประเทศรัสเซียค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางอีกประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆค่ะ แล้วเราก็มาถึงสนามบินที่เมืองมอสโกนะคะ เรามาถึงก็โดยประมาณสักสามทุ่มค่ะ เวลาที่ประเทศรัสเซียนะคะ ก็จะช้ากว่าประเทศไทยประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็เดินทางเข้าสู่ที่พักที่โรงแรมที่เราจะนอนที่มอสโกกันในคืนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโรงแรมที่เราพักกันในคืนนี้ค่ะ สะดวกสะอาด แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ครบครันค่ะ ในส่วนของเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็จะเดินทางสู่สนามบินเซเลเมเตโวนะคะ แห่งเมืองมอสโกค่ะ ออกเดินทางสู่เมืองมูมันโดยสายการบินแอโรฟลอตค่ะ จะเป็นการบินภายในประเทศนะคะ ใช้เวลาในการเดินทางจากเมืองมอสโกสู่เมืองมูมัน ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ถึงแม้จะเป็นการเดินทางถึง สาม ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าบรรยากาศที่เรามองระหว่างทางนั้นไม่เบื่อเลยค่ะ เมื่อเรามองผ่านหน้าต่างเครื่องมองลงมานะคะ เราก็จะเห็นผืนน้ำนะคะ ที่มันกลายเป็นผืนน้ำแข็ง แล้วก็ปกคลุมฉาบไปด้วยผิวหิมะ ขาวโพลนไปตลอดเส้นทางเลยค่ะ แล้วก็ในบางช่วงนะคะ ก็จะเป็นทิวป่าสนค่ะ ก็ขาวโพลนไปด้วยหิมะเช่นกัน มองไปเพลินๆแบบนี้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ นั่งชมวิวกันไปเพลินๆ ก็ถึงแล้วค่ะ สนามบินแห่งเมืองมูมัน ตรวจรับสัมภาระกันเรียบร้อยก็ออกมาด้านนอกสนามบินค่ะ อากาศที่ต้อนรับเรากันในวันนี้ที่เมืองมูมันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เพียงแค่ลบ ยี่สิบสอง องศาเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เดินทางเข้าสู่ตัวเมืองมูมันค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ในการเข้าเมือง ส่วนบรรยากาศสองข้างทางของเมืองนี้นะคะ ก็ขาวโพลนไปด้วยหิมะปกคลุมเลยค่ะ แม่น้ำทุกสายของในเมืองนี้ก็กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ถูกฉาบไปด้วยหิมะอันหนานุ่มอีกหนึ่งชั้น มองแล้วก็เหมือนฝันเลยนะคะ อันนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ตัวเมืองมูมันแล้วนะคะ ก็จะมีรถราแล้วก็จราจรที่คับคั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มออกเที่ยวกันเลยนะคะ ที่แรกค่ะเราก็จะไปกันที่ประภาคารแห่งเมืองมูมันค่ะ ประภาคารแห่งนี้นะคะ ก็จะสร้างเพื่อเป็นที่รำลึกถึงกะลาสีชาวรัสเซียแต่ละนายที่เสียชีวิตในยามปกติค่ะ จากจุดนี้นะคะทำให้เราสามารถมองเห็นวิวพาโนรามาของเมืองมูมันที่สวยงามได้ค่ะ ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีอนุสรณ์สถานค่ะ ที่ทำไว้ให้ระลึกถึงเหตุการณ์เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ ที่เกิดอุบัติเหตุจมลงในปี สองพัน ค่ะ ทำให้ลูกเรือ หนึ่งร้อยสิบแปด ชีวิตตายทั้งหมดค่ะ แล้วก็ในที่นี้นะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนของเรือดำน้ำของจริง มาวางเอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้เรารับชมด้วยค่ะ เดินขึ้นเนินกันไปอีกหน่อย ก็จะเป็น Church of the Savior on the Water ค่ะ เป็นสีขาวโดมทองค่ะ นอกจากอนุสรณ์สถานกบฏแล้วนะคะ ก็จะยังมีประภาคารกับสมอเรือของจริง วางอยู่ตรงจุดชมวิวของเมืองมูมันด้วยค่ะ ตามไปตระเวนเที่ยวฝ่าลมหนาวกันต่อเลยนะคะ เราก็จะไปกันที่อนุสาวรีย์อโลชาค่ะ เป็นรูปปั้นที่มีขนาดสูงถึง สามสิบห้าจุดห้า เมตรนะคะ แล้วก็มีความสูงเป็นอันดับสองของรัสเซีย แล้วก็มีน้ำหนักกว่า ห้าพัน ตันกันเลยทีเดียวค่ะ โดยรูปปั้นนี้นะคะ ก็จะยืนหันหน้าไปทางประเทศนอร์เวย์ค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองทัพนาซี สร้างขึ้นเพื่อสดุดีให้กับเหล่าทหารกองทัพของโซเวียต ที่สามารถตรึงกำลังกองกำลังหยุดยั้งแล้วก็การรุกคืบของกองทัพนาซีได้ค่ะ จากบริเวณจุดตรงนี้นะคะ ทำให้เราสามารถชมวิวของเมืองค่ะ โดยรอบแล้วก็รวมไปถึงคาบสมุทรโคลาอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เดินท่องเที่ยวฝ่าอากาศหนาวท้องก็เริ่มร้องกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาร้านอาหารมื้อกลางวันทานกันค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านที่เราจะทานมื้อเที่ยงกันในวันนี้ค่ะ เราก็จะเลือกเป็นอาหารพื้นบ้านของรัสเซียนะคะ ที่นี่ก็จะเสิร์ฟอาหารเป็นคอร์สค่ะ จากนั้นเราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่พักของเราในเมืองมูมันนะคะ เราจะพักกันที่นี่ทั้งหมด สอง คืนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักนะคะ โรงแรมคอสมอสค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็บรรยากาศก็สวยงามแล้วก็ครบครันค่ะ หลังจากที่ได้นอนพักผ่อนเอนกายไปสักแป๊บ ก็ออกมาหามื้อเย็นทานกันค่ะ เพื่อที่จะเตรียมออกไปล่าแสงเหนือกันคืนนี้ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารของเราที่เราจะทานกันในมื้อค่ำวันนี้ค่ะ ก็เป็นอาหารสไตล์รัสเซียเหมือนเดิมค่ะ อาหารก็จะเสิร์ฟเป็นคอร์ส เติมพลังให้ท้องเต็มที่แล้วก็ออกไปล่าแสงเหนือของคืนแรกกันค่ะ เราออกล่ากันตั้งแต่สี่ทุ่มกันจนถึงตีสองนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าคืนนี้เราจะเจอไหม สรุปวันนี้แต้มบุญเรายังไม่พอค่ะ มาลุ้นกันต่อในคืนพรุ่งนี้นะคะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับอาหารของทางโรงแรมที่เขาเตรียมไว้ให้เรากันเลยค่ะ เติมพลังก่อนที่จะออกไปล่าท้าลมหนาวกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นการท่องเที่ยวของวันนี้นะคะ เราก็จะมุ่งหน้าสู่ฟาร์มสุนัขพันธุ์ฮัสกี้ค่ะ ตลอดสองข้างทางก็ยังเป็นหิมะขาวโพลนเหมือนเดิมค่ะ จากโรงแรมที่เราพักไปสู่ฟาร์มสุนัขนะคะ ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ พอเราไปถึงนะคะ เราก็จะไปทานอาหารกลางวันพื้นเมืองสไตล์ของชาวซามี่กันก่อนค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ เติมพลังกันให้อิ่มท้องแล้วก็ออกเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ SamiVillage ค่ะ เราก็จะไปกันที่ฟาร์มสุนัขฮัสกี้กันก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะไปชมความน่ารักของสุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ ที่มีความฉลาดแสนรู้แล้วก็มีความแข็งแรงค่ะ เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็เดินเข้ามาเจอกับบรรดาเหล่าน้องหมาที่น่ารักค่ะ ทุกคนที่มาที่นี่ก็จะได้เล่นกับน้องแบบใกล้ชิดเหมือนเล่นกับน้องหมาที่บ้านเลยล่ะค่ะ แล้วบ้านของน้องหมานะคะ ก็จะเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆค่ะ ที่เรียงกันอยู่กลางป่าธรรมชาติสุดๆ แล้วก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ น้องหมาของที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะเป็นมิตรค่ะ แล้วก็พลังเหลือล้นมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกตัวก็จะเห่าเรียกแล้วก็อยากจะเล่นกับนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากการเล่นกับน้องหมาสุนัขในฟาร์มแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เราได้สัมผัสประสบการณ์การนั่งสุนัขฮัสกี้ลากเลื่อนตะลุยหิมะกันอีกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาเหล่าน้องหมาที่กำลังที่จะเตรียมลากเลื่อนของเราค่ะ พาไปชมวิวรอบๆฟาร์มกันนะคะ
Hey! Hey, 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 hey! Hey,
All the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying.
Archie!
But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Hey, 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 hey!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the
ใกล้ๆกับฟาร์มน้องหมานะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านซามิค่ะ เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่ตั้งรกรากอยู่ในบริเวณดินแดนแลปแลนด์ค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ ก็เคยดำรงชีพด้วยการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ล่าสัตว์ค่ะ ที่หมู่บ้านซามิโดยสืบสานวิถีชีวิตดั้งเดิม ชมสัตว์เมืองหนาวนะคะ ก็อย่างเช่นพวกกวางเรนเดียร์ค่ะ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการเดินทาง แล้วก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจของชาวพื้นเมืองของซามิอีกด้วยค่ะ ภายในหมู่บ้านซามินะคะ ก็จะทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมให้อาหารกวางเรนเดียร์ แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องกวางเรนเดียร์ค่ะ แล้วก็พร้อมกับวิวป่าสนสวยๆ เพลิดเพลินจนลืมเวลาเลยล่ะค่ะ ให้อาหารน้องกวางเรนเดียร์ไปเพลินๆก็หน้าชามือชาไปหมดละค่ะ ตอนนี้นะคะก็บรรยากาศประมาณลบยี่สิบสององศาค่ะ ที่เมืองนี้นะคะก็จะมีอากาศที่หนาวมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่บนคาบสมุทรโคลานะคะ ที่มีเขตพรมแดนติดกับประเทศฟินแลนด์ค่ะ
This princess named Snow White, black hair, red lips, skin so white, ate a poison apple from a jealous queen, was saved by a prince and got married. Ate a poison apple from a jealous queen, was saved by a prince and got married.
บรรยากาศภายใน SamiVillage นะคะ บอกเลยค่ะว่ามันสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีหิมะที่หนาท่วม ทั้งหนาวทั้งสวย แต่ก็ยอมค่ะเพื่อวิวแบบนี้ ไม่ว่าอากาศจะหนาวแค่ไหน มือจะเย็นเฉียบชาแค่ไหนแต่ใจสู้ค่ะ เพราะว่ามันตื่นตาตื่นใจไปกับหิมะที่หนานุ่มแบบนี้ ใครจะไปอดใจไหวใช่ไหมล่ะคะ ไม่รอช้าออกไปตระเวนเที่ยวกันต่อเลยค่ะ จุดต่อไปนะคะ เราก็จะพากันไปเที่ยวกันที่เรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์ค่ะ เรือลำนี้นะคะ ก็เป็นเรือทำลายน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์รุ่นแรกค่ะ เริ่มใช้เมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ดค่ะ แต่ในปัจจุบันได้ปลดประจำการแล้วนะคะ ในอดีตเรือลำนี้ก็ใช้ตัดน้ำแข็งในบริเวณทะเลเหนือ เพื่อเปิดทางให้เรือเดินสมุทรในการขนส่งสินค้าค่ะ ปัจจุบันนะคะก็นำมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ความภูมิใจของรัสเซียอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์ที่สร้างได้เป็นลำแรกของโลก แถมยังเป็นครั้งแรกที่นำเอาพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ในการผลิตพลังงานขับเคลื่อนอีกด้วยค่ะ หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองไม่นานค่ะ โจเซฟ สตาลิน ก็ตั้งชื่อเรือนี้ว่าเรือ lenin ค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่วลาดิเมียร์ lenin แล้วก็เรือ lenin ลำนี้นะคะ ก็ใช้งานอยู่ร่วม สามสิบ ปีค่ะ จนปลดระวางมาจอดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันให้คนได้เข้าชมค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะมีไกด์นำบรรยายค่ะ เป็นชาวรัสเซียนะคะ พาแนะนำห้องต่างๆภายในเรือค่ะ แล้วก็การทำงานของบุคคลแล้วก็ห้องต่างๆในเรือค่ะ
Starboard motor. And the second turbogenerator compartment has two propulsive turbogenerators, both for middle motor.
หลังจากที่ออกเที่ยวกันมาทั้งวันก็หิวกันอีกแล้วค่ะ เราก็เข้าไปที่ห้างของที่เมืองมูมันนะคะ ไปหาอะไรทานกันค่ะ เติมพลังกันให้อิ่มท้องเพื่อรอเวลาที่จะออกไปล่าแสงเหนือกันในคืนที่สองของคืนนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคืนนี้แต้มบุญของเราจะมีมากหรือว่าน้อยขนาดไหน วันนี้นะคะเราจะออกล่าแสงเหนือกันตั้งแต่สามทุ่มไปกันจนถึงตีหนึ่งค่ะ กับอุณหภูมิลบยี่สิบเจ็ดองศาค่ะ ถึงแม้วันนี้นะคะ ค่า เค พี จะค่อนข้างน้อย แต่เราก็อยากจะออกมาลุ้นกันค่ะ แล้วในที่สุดค่ะ วันนี้แต้มบุญเรายังพอมีนะคะ เราก็ได้เห็นแสงเหนือค่ะ แต่ถึงอาจจะมีมาไม่ชัดมาก แต่ก็ถือว่าได้เจอโชคดีสุดๆมากๆเลยล่ะค่ะในสำหรับทริปนี้ คลิปเที่ยวรัสเซีย อี พี หนึ่ง เมืองมูมันเป็นยังไงกันบ้างคะ ทริปรัสเซียยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในทริปหน้าตอนต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าเราจะตามไปเที่ยวกันที่เมืองไหนกันต่อในของประเทศรัสเซีย ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jaroobjubjib เพื่อที่ไม่พลาดในการชมคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ